โอมพุทธ,ธานามามิหังกุโกฆโตตังเมสะตังทิโกมังสุโสสุเรโสอปาณาปสุสนามปิสุสลิอัทะสิลีเลอิทิภูเตปูวิสิเวเปหิเสติคิขชะมุมหิโอมพุทธ,ธานามามิหังกุโกฆโตตังเมสะตังทิโกมังสุโสสุเรโส อาปานาปสุนมปิสุสลิอทะสิลีเลอิทิภูเตปูวิสิเวเปหิเสติคัชะมุมหิโอมพุทธานาม,ามิหังกุโกฆโตตังเมสะตังทิกโกมังสุโสสุเรโสอาปานาปสุนมปิสุลิอทะสิรีเลอิทิภูเตปูวิสิเวเปหิเสติคัชะมุมหิ โอมพุทธานามามิหังกุโกฆโตตังเมสะตังทิโกมังสุโสสุเรโสอปาณาปสุสนมปิสุสลิอัทะสิลีเลอิทิภูเตปูวิสิเวเปหิเสติัชะมุมหิโอมพุทธานามามิหังกุโกฆโตตังเมสะตังทิโกมังสุโสสุเรโส อปา,าปาณาปสุนมปิสุสลิอัะสิลีเลอิทิภูเตปูวิสิเวเปหิเสติคัชะมุมหิโอมพุทธานาม,ามิหังกุโกคะโตตังเมสะตังทิโกมังสุโสสุเรโสอปา,าปาณาปสุนมปิสุสลิอัะสิลีเลอิทิภูเตปูวิสิเวเปหิเสติคะชะมุมหิ โอมพุทธ,ธานามามิหังกุโกคโตตังเมสะตังทิโกมังสุโสสุเรโสอปาณาปสุนมปิสุสลิอัทะสิลีเลอิทิภูเตปูวิสิเวเปหิเสติคิขชะมุมหิโอมพุทธ,ธานามามิหังกุโกคโตตังเมสะตังทิโกมังสุโสสุเรโส อัปานาปสุนัมปิสุริอทะสิลีเลอิทิคูเตปูวิสิเวเปหิเสติคัชะมุมหิโอมพุทธานามามิหังกุโกขโตตังเมสะตังทิโกมังสุโสสุเรโสอัปานาปสุนัมปิสุริอทะสิลีเลอิทิคูเตปูวิสิเวเปหิเสติคัชะมุมหิ โอมพุทธานามามิหังกุโกคาโตตังเมสะตังทิโกมังสุโสสุเรโสอปานาปะสุนามปิสุสลิอัทธะสิลีเลอิทิคูเตปูวิสิเวเปหิเสติคชะมุมหิ